ครับ เย็นวันนี้ก็สรุปงานนะครับ ก็ต้นเดือนพฤศจิกาเนาะ ปลายฝนต้นหนาวมาแล้วนะครับ ใกล้จะลอยกระทงแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในเทศกาลกฐินนะครับ ก็เอาบุญเอากฐินมาฝากนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ไปกฐินที่ตำบลนาป่านะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็พอดีโทรศัพท์มีปัญหานะครับ ข้อมูลเต็มเลยไม่ได้ลง YouTube ให้ดูนะครับ ก็สาธุเอาบุญมาฝาก FC ทุกท่านนะครับ ก็เลยเอา 3701 นะครับ คันนี้รถสำรองใช้ลงมาจากเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ พอเอามาก็นะครับ มาตรวจเช็คนะครับ ท่อแก๊สต่างๆนะครับ ท่อแก๊สเปลี่ยนทุกเส้นเลยนะครับ เพราะว่าในระยะเวลา 2 ปีละ คันนี้ไปท่องยุทธภพนะครับ พรรษานี้ก็อยู่เพชรบูรณ์ พรรษาก่อนก็อยู่ภาคเหนือนะครับ ก็ไปตลอดนะครับ ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย เราก็เลยต้องมาเช็คกันหน่อยนะครับ ว่าจะยังไงดีนะครับ ใช้งานได้ดีมากนะครับสำหรับเครื่องเจนะครับ ท่านใดที่ยังลังเลอยู่นะครับ จะต้องการครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ยากดีมีจนก็อยากขับเบนซ์สักครั้งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสนะครับ ตอนนี้เบนซ์ราคาถูกมากเลยนะครับ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะครับ ก็จับจองนะครับ หาซื้อได้ตาม YouTube ตาม Facebook ทั่วไปนะครับ ทีนี้ท่านมาปั้นก็แล้วแต่กำลังของท่านนะครับ ว่าจะไปได้ประมาณไหนนะครับ เอาแค่ล้อหมุนวิ่งได้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ เอาแค่แบบ perfect เอาแค่แบบจัดสวย ก็เป็นได้หลายแบบนะครับ จัดทรงสวยก็มีนะครับ ได้หลายแบบเนาะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณค่าทางจิตใจนะครับ ตอนนี้ไปตีราคาไม่ได้นะครับ อย่างคันนี้นะครับ ก็แต่งมาหล่อเลยนะครับ อันนี้ก็จัดหนักไปหน่อยนะครับ เตี้ยเป๊กเลยนะครับ สเกิร์ตรอบข้างนะครับ ครับ ตัวนี้ก็นี่ 205/45 นะครับ ตัวนี้ถ้าใส่ขอบ 17 จะได้ประมาณ 45 นะครับ แล้วก็สปริงก็โหลดก็มีขายนะครับ ตามท้องตลาดเยอะแยะเลย ถ้าไม่โหลดเราไปตัดสปริงนะครับ ค่า K ไม่ได้นะครับ สปริงจะแข็งกระด้างนะครับ ตัด แนะนำอย่าตัดนะครับ ถ้าท่านจะแต่งทรงนี้ ขอให้ซื้อสปริงชุดแต่งเลยนะครับ สปริงชุดแต่งนี่จะตอบโจทย์ได้ดีกว่า แล้วก็นิ่มด้วยนะครับ นิ่มด้วย นี่ครับนิ่มด้วย ได้อัตราได้นิ่มด้วยนะครับ นี่นะ ตอนนี้ก็ปรากฏว่า ไดไม่ชาร์จนะครับ จอดไว้นานหนู ก็ธรรมดาครับพวกอิเล็กทรอนิกส์นี่เราไม่ได้นะครับถ้าอยู่ต่างจังหวัดนี่สมควรที่จะซื้อ ไดชาร์จไปสักลูกหนึ่งเนาะตอนนี้ก็ไดไม่ชาร์จไฟหน้าจอไม่ติดเลยนะครับ ก็ชาร์จแบตเต็มๆแล้วก็ขับมาหาผมได้นะเพราะว่าอยู่ในกรุงเทพแถวนี้นะครับคันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ เนี่ย แต่งมาจัดเต็มนะครับตัวนี้ ก็สวยนะครับ Baby Benz สวยๆ 190e นะครับท่านใดกำลังเล็งอยู่ก็ เป็นเจ้าของได้เลยนะครับตอนนี้ถูกมากเลยแล้วก็มาปั้นเอานะครับ หรือมาปรึกษาผมก่อนก็ได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับว่าจะปั้นแบบไหนมีงบประมาณเท่าไหร่จะเอาแบบนิ่มๆไหม นะครับ นี่ก็อีกหนึ่งคันนะครับ124ตัวนี้ก็เสร็จงานแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับงานปั้นนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันนะครับคันนี้ปั้นเดิมๆอยู่นะครับต่อไปก็ใส่ล้อหน่อยก็สวยแล้วนะครับตัวนี้ นะฮะ นี่ก็เป็นเครื่อง J เป็นเครื่อง JVV นะครับ JVVTI เนาะ งานก็จะเสร็จออกไปแล้วนะครับจะรับรถในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ เพราะว่ามานานแล้วฮะ ส่วนคันนี้ก็รออีกนิดนึงนะครับตอนนี้อยู่กับลูกลอยถังน้ำมันอยู่นะครับ อยู่ในขั้นทดลองอยู่แล้วก็ ทดลองเครื่องไปในตัวด้วยนะครับใจเย็นๆนิดนึงนะครับ คันนี้มาจากขอนแก่นนะครับใจเย็นๆนิดนึงนะครับผม ส่วนคันนี้นะครับ ก็จะไปต่อสงขลานะครับ2827นะครับก็จะไปต่อที่สงขลานะครับ ก็ตอนนี้ก็เก็บความเรียบร้อยนะครับทำสีกันชน นะครับทำสีกันชนแต่ว่าสีตัวรถยังขัดเอาก็ยังดูดีอยู่นะครับ ดูดีอยู่ คันนี้เป็นเฟืองท้าย Limited แล้วนะครับเป็นนิสสัน Limited แล้วถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็จองได้นะครับคันนี้ตอนนี้ก็จะไปทัวร์ แถวภาคใต้อยู่นะครับตอนนี้ ก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนท่อน้ำเปลี่ยน อุปกรณ์เปลี่ยนท่อแก๊สต่างๆนะครับ กระจกบานใหญ่นะครับตัวนี้ขับสบายนะครับ ตัวนี้เป็น280แท้ๆนะครับ280แท้ๆเนี่ยเขาจะวางเครื่อง6สูบมาเลยนะครับ เขาจะ6สูบมาเนี่ยค่าคีย์เขาค่อนข้างจะโอเคนะครับนิ่มกว่าตอง1นะครับ นิ่มกว่า 230 นะครับ ค่า K ก็จะใกล้เคียงกับ 300E นะครับ ก็คือได้ความนิ่มเนาะ นี่ครับ รถเนี่ยนิ่มมากนะครับ ได้ความนิ่มนะครับ เพราะว่า 280 เขาเนี่ย เขาค่า K สปริงนี่สำคัญนะครับ ความนิ่มนวลเนี่ย ผมพยายาม ผมขับอยู่ทุกรุ่นนะครับ โค้ด A โค้ด B เครื่องตอง 1 เครื่อง 230 อะไรเงี้ยนะครับ ความนิ่มนวลนี่จะแตกต่างกันไปเลยนะครับ แล้วก็มา 190 พิษณุโลกคันนี้นะครับ วันนี้ก็มาด้วยอาการมีกลิ่นน้ำมันนะครับ กลิ่นน้ำมัน อันนี้เป็นถังพลาสติกนะครับ ถังพลาสติกแล้ว มันมีกลิ่นออกเนาะ ตามวาล์วมันจะมีวาล์ววนไปวนมาแล้วก็มีกลิ่นออกนะครับ ตัวเนี้ยอันตรายนะครับ เพราะเราสูดดมเข้าไปในตัวรถแล้วจะอันตรายเนาะ เป็น 2.3 เดิมๆนะครับคันนี้นะ ซึ่งผมได้ทำออกไปแล้ว แต่ว่าดีลูกค้าอยู่ใกล้ๆผมก็เลย มีอะไรก็เรียกกันได้นะครับ มาง่ายๆเนาะไม่ได้อยู่ไกล แต่ว่าก็กลับมาแถวนี้ก็มาดูแลนะครับ ก็เนี่ยมีหลายๆอย่างที่ผมจะต้องทำให้ใหม่นะครับ ลายไม้พวกนี้ก็นะครับ มันกรอบมันอะไรเนาะบางทีจอดตากแดดแล้วก็กาวไม่ดีมั่งร่อนมั่งอะไรเงี้ยครับ นี่คือต้องใจรักจริงๆนะครับนี่ลูกค้าเขาก็ใจรักมากเลยคันนี้นะครับ ใจรักมากเพราะว่า หยุดเป็นไม่ได้นะครับ ว่างเป็นรื้อ <laughs> คือรื้อจะให้มันดีครับ <laughs> รื้อดี มันก็ปีมีนู่นมีนี่จุกจิกพังมั่งก็ไม่เป็นไรครับมาผมก็จะช่วยทำให้นะฮะแต่ว่าก็คือนี่แหละครับอยู่ด้วยกันกับคนขับเบนซ์เนี่ย มีอะไรก็แวะเข้ามานะครับ เราก็จะช่วยดูแลให้ตลอดนะครับสำหรับตรงนี้เนาะก็คันนี้ก็จะไปต่อที่ปลวกแดงนะครับ เอาไปใช้ต่อที่ปลวกแดง ก็จะเอารถมาให้ผมซ่อมเนาะมาให้ผมซ่อมหลังจากที่ซื้อผมไปนะครับคันหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยทีนี้จะเอาเข้ามาซ่อมมา maintenance มาใส่เครื่องเสียงหลักๆเลยคือมาจากใส่เครื่องเสียงนะครับ ก็เลยไม่มีรถใช้ก็เลยต้องให้คันนี้ไปใช้นะครับ ให้คันนี้ไปใช้นะครับ นี่แหละมันจำเป็นนะครับ คนใช้รถมันก็ต้องใช้ อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็จะไปสงขลาก็ให้ไปใช้อีกเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะคันนี้นะครับ ให้ไปใช้อีกเหมือนกันเนาะเพราะว่าจะเอารถมาซ่อมแล้วก็คือขับ 190 อยู่แล้วนะครับท่าน FC ก็ขับ 190 อยู่แล้วก็เลยว่าอยากจะได้คันใหญ่กว่านี้ไปลองขับดูซิไม่เป็นไรเราจัดให้ไปนะครับที่จะส่งไปสงขลานะครับตอนนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ให้มันดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยนึงเผื่อ เผื่อลองแล้วถูกใจก็เอาไปเลยนะครับ 190 ก็ส่งมาซ่อมนะครับ เนี่ยก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ก็มาดู 230e อีกหนึ่งคันนะครับ เครื่องเดิมๆ เครื่องเดิมๆเดี๋ยวจะอยู่ที่ลานจอดรถนะครับ ตอนนี้ลานจอดรถเราก็ จะได้เพิ่มเนื้อที่อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มกว้างแล้ว นะครับ เริ่มกว้างแล้วก็ตัดไปเรื่อยนะครับ คันนี้ก็รอเจ้าของอยู่นะครับ 7846 นครปฐมนะครับ อันนี้ 126 นะครับ ออปชั่น 500 นะครับตัวนี้ เบาะข้างหน้าจะเป็น เบาะไฟฟ้า 1 ตัวนะครับ ข้างซ้ายจะเป็น manual นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ส่วนกระจก นี่ก็ เหมือนเดิมครับ รีโวครับ บานใหญ่มองถนัดนะครับสำหรับสวทั้งหลายนะครับ ที่มองไม่ถนัดเพราะว่ากระจกมันเล็ก อันนี้ทำไว้ให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็รอปั้นอยู่นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ นี่รอปั้นอยู่นะครับ ภาษีหมดกรกฎาคม67อ๋อใกล้จะหมดแล้ว ผมต่อแล้วนี่ครับกรกฎาคม68เลยครับ ข้างในสวยๆส่วนคันนี้ยังเป็นเครื่องเดิมๆนะครับดีเซล กะว่าจะเปลี่ยนเป็น J ในเร็วๆนี้เพราะว่า อืดเหลือเกินนะครับนี่รอจังหวะรอคิวอยู่นะครับ ก็จะทำสีให้เท่ๆนะครับเขาหุ่นหล่อมาก smart นะครับ น้ำหนักลดได้นะครับแต่งล้อหน่อยนะครับใส่ขอบ15แล้วก็ คือช่วงล่างตัวนี้มันหาง่ายนะครับช่วงล่างตัวนี้เป็นเหมือนรถปิกอัพเลยนะครับแต่ก็ใช้ torsion bar เนี่ยความนิ่มนวลก็จะมานะครับ แต่ว่าต้องทำให้เป็นเนาะลูกหมากก็จะลองขึ้นสักนิ้วหนึ่งนะครับ ลองลูกหมากขึ้นนิ้วหนึ่งนะครับ ช่วงล่างไม่ต้องห่วงนะครับมีขายนะครับ บูชปีกนกบนใช้เป็นของนิสสันนะครับลูกหมากปีกนกบนใช้ของนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ตัวนี้ ผ้าเบรกเป็นของซันยอง ลูกปืนล้อใช้เทียบทั่วไปตามของญี่ปุ่นเลยนะครับ ล้อหลังก็เหมือนกันลูกหมากล่าง จะงอไม่เหมือนญี่ปุ่นต้องใช้ของเขานะครับโอกาสเสียยากครับ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นรถที่ ยังเท่อยู่นะครับสมรรถภาพ ยังเท่อยู่เนาะ คือ มันขึ้นอยู่ที่เราอยากใช้ครับผมว่าเราอยากใช้กับ เราอย่ามองที่ว่ามันจะเป็นรถดัดแปลงอะไรเยอะแยะนะครับมองที่ว่า เราใช้งานได้ไปไหนมาไหนปลอดภัยเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นโครงสร้างที่แข็งแรง อันนี้อยากให้มองตรงนี้มากกว่านะครับ นี่ ส่วนคันนี้นะครับ รอเจ้าของคนใหม่อยู่นะครับ 7115 นะครับ คนเก่าก็เล่นผมไปเยอะอยู่นะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ ผมใส่เครื่องเสียงไฮเอ็นเลยตอนนี้นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสปริงแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าถุงลมจะยุบนะครับ เปลี่ยนสปริงแล้วนะครับ สปริงหน้าหลังแล้วนะครับ เอสคาร์ด W220 เนาะ เลยก็เหลือทำระบบนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็มา อันนี้ 230 เดิมๆนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ได้ไฟแท้นะครับ แต่กระจังหน้าแท้เนี่ย จะไม่สวยนะครับ เดี๋ยวจะใส่กระจังแต่งซะหน่อยนะครับ ก็จะเป็นสีดำเนาะ ตอนนี้ก็มาเก็บรายละเอียดเรื่องเบาะเรื่อง จะเก็บไว้แล้วครับ เป็นรถอนุรักษ์แล้ว คันนี้นิ่มนะครับ คันนี้ 230 เดิม อุปกรณ์เดิม นิ่มมากนะฮะ งานมันก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ปัญหาคือเกจน้ำมันนะครับ ตวัดไปตวัดมาเวลาวิ่งเนาะ ผมรู้แล้วว่าจะทำยังไงนะครับ ตอนนี้ว่าจะทำยังไงนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ อยู่ดีตกเฉยเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยน ไม่เกี่ยวกับตกนะครับ <laughs> เกี่ยวกับตกนี่ ผมก็กะว่าเดี๋ยวจะดูเช็คดูที่ลูกลอยนะครับ ลูกลอยที่ถังน้ำมัน แล้วก็กักห้องถังน้ำมันให้มันน้อยเนาะ ให้มันน้อยที่สุดแบบคัน 115 ที่ผมทำอะนะครับ ประมาณนั้น ก็เลยงานมันก็เลยกองนะครับ ส่วนมากมีแต่งานวิศวะทั้งนั้นเลยที่อยู่กับผมเนี่ยนะครับ ให้ช่างเขาทำก็ ช่างเขาก็ทำได้แต่งานหลักๆเนาะ งานกระจุกกระจิกอย่างเงี้ยเราไม่กล้าปล่อยให้ทำนะครับ เพราะมันลึกเกินนะ รายละเอียดมันลึกเกินนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผลงานของผมมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ขอบคุณที่สนับสนุนนะครับผม ก็ผมก็ทำด้วยใจรักนะครับ ทุกชิ้นทุกงานนะครับ ทำจริงๆเนี่ย ทำงานแบบตื้องานมากนะครับ ถ้าไม่จบก็ต้องสุดวิสัยจริงๆนะครับ ส่วนมากแล้ว อยากให้งานทุกงานออกไปแบบจบสวยๆนะครับ จบแบบสวยๆนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ